มาในคลิปกันเลย ในเกมกันเลย เริ่มลุย เฮ้ยผมได้เป็น offlane นะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
carry โดนแย่งไปเดี๋ยไม่ได้เล่น carry เลยเกมนะ
เมื่อมีค้อนก็จะมีหนทาง
ไม่ได้แย่งหรอกเขากดก่อน นึกว่าเขาจะ หลบให้ไง ไปช่วยตีกันสักทีครับ แล้วผมต้องเจอกับโอเมนด้วย เขามีตัดเลือดผมสู้ไม่ได้นะ
ศิลปะการต่อสู้ไม่จำเป็น
ถ้าเขาจับล็อกผมอะจบเลยนะ
ถ้าธรรมดาก็เพียงพอแล้ว
ต้องเคลียร์ creep ช้า เคลียร์ไวกว่าอยู่แล้วครับเราสู้เขาตรงๆไม่ได้ โอเมนอะ
อายุหมด ข้าคือผู้เชี่ยวชาญด้านการหลอมอาวุธ
โอเครับมาได้สุดยอด เอาอะไรดี
อาวุธแต่ละชนิดมีข้อดีและข้อเสียต่างกัน
อุ้ยอุ้ยเคียนโดนเคียน เอ้ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว อุ้ยโหย กลับเดียวว่ะไม่ไหว
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
กลับไม่ได้ครับ ออกเกาะเดียวว่ะ ไม่ได้ครับเกมนี้ต้องออกเกาะครับ มีโจ๊กด้วยโจ๊กเดี๋ยวโจ๊กยิงต่อไงแต่ยิงผมไม่เข้าหรอก
First blood.
อ่ะต้องกลับแล้วครับ กลางเดี๋ยวให้เมดมาเคลียร์เองเขาเดินกันมาแล้ว
ต้องการกำลังเสริม ระวังพุ่มไม้ด้วย
ออกเป็น เกาะไฟก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเด้งเลือดด้วย เมดเขาสองเลยอะจะออกทอยหรือออกอะไรดี เดี๋ยวค่อยมาคิดอีกทีครับอย่าเพิ่งเล่นเกมก่อน
ผู้เชี่ยวชาญด้านการหลอมอาวุธ
An ally has been defeated.
ถอย
หยอกหยอก
An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ล่างเละว่ะล่างโดนยับเลยครับ
อาวุธแต่ละชนิดมีข้อดีและข้อเสียต่างกัน
พันนิชยังไม่พร้อม
An ally has been defeated.
โอ้โห โอเคได้ dark โอ้โหมีนกกระจิบตีอีก ไม่คุ้มเลยครับ เสีย dark แล้วไม่ได้ค่าด้วย ไปได้ dark แต่ไม่ได้ kill ไงตายไป แลกกับป่าไป
เมื่อมีค้อนก็จะมีหนทาง
กลับดีกว่า จริงๆไม่กลับก็ได้นะ มี ulti
An enemy has been
สวยครับ
โหดเกิน
defeated.
โอ้โห
An enemy has been defeated.
เอ้ย เคลียร์กลางให้
An ally has been defeated.
ทันปะวะไม่ทันหรอก ไฟจบแล้ว
โจมตี
An enemy has been defeated.
ได้ปะ
ศิลปะการต่อสู้ไม่
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ระวังพุ่ม ไม้ด้วย
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ปล่อยไม่ได้นะโอเมนอะ
Has been defeated.
ป้อมแหกหมดนะครับปล่อยโอเมน
An ally has been defeated.
โอเคได้ ล่างมา
Your team has destroyed a tower.
อาวุธแต่ละชนิดมีข้อดีและข้อเสียต่างกัน
เกาะไฟแล้วก็ อะไรดี
แลกไปซะ เมื่อมีค้อนก็จะมีหนทาง
อุ้ยโดนล็อก ไม่รอดครับ
An ally has been defeated.
ทำอะไรไม่ ได้ครับช่วยไม่ได้
ฝากดูแลป้อมด้วยฝากดูแลป้อมด้วย
โอเคเกาะไฟมาแล้ว อุ้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
หาแล้วโจ๊ก โอ้ผมไม่เคลียร์กลางไม่มีใครดูบนให้ผมเลย
Your tower has been destroyed.
ข้าคือผู้เชี่ยวชาญด้านการหลอมอาวุธ
ออกไปดี ชิลออฟลอสแล้วกัน กันโอเมนเทียน
รวมตัว
เสียมังกรอีก
โจมตี
อุ้ยเยอะ
ไล่ทุบให้ยับ
An enemy has been defeated.
รวมตัว
ยิงเข้าปะล่ะ เกมนี้เปื่อยๆนะไม่ค่อยมีอะไรเลย
ฝากดูแลป้อมด้วย
ไม่ค่อยสนุกครับ เหงาอะเดเล่น offlane อะ
ระวัง Dark Slayer ให้
เมื่อมีค้อนก็จะมีหนทาง
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เอ้าเห็นเฉย หรือเช็คทีมเช็คมั้ง
skill ultimate
ไม่ได้ครับ
พร้อมแล้ว
ผมเป็นโยกไปนี่ละ
ตอกตะปูย้ำลง
ไม่เป็นไร
Ultimate.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
แตกนะครับไม่มาเอ้ามามีคนมา
ศิลปะการต่อสู้ไม่จำเป็น
Ultimate.
แค่ท่าธรรมดาก็เพียง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หาแล้วถอยดิเมดวิ่งไปทำไมล่ะ
ถอย
An ally has been defeated.
ดวงตาย โอเมนโหดอ่ะ
ข้าคือผู้เชี่ยวชาญด้านการหลอมอาวุธ
โดดได้เหรอไม่โดนใครนะ
ยังไงล่ะ
เคลียร์บนก่อน บนหรือล่างดิ
กำลังไป
Onslaught.
ถอย
Dragon and Slayer have evolved.
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
An enemy has been defeated.
เมื่อมีค้อนก็จะมีหนทาง
Your tower has been destroyed.
ต้องการกำลังเสริม
Your team has destroyed a tower.
ฟาร์มไปก่อนครับช่วงนี้
ต่อสู้จนถึงที่สุด
ฟาร์มเดี๋ยวฟาร์มรัวๆเลย ป้อมกลับมาเท่ากันแล้ว ดูการเงินครับ โอเมน 5,000 เฮ้ยเยอะกว่า100ไปดี
อาวุธแต่ละชนิดมีข้อดีและข้อเสียต่างกัน
ผมแยกทำเลนเดียว
กำลังไปช่วย
แข่งกันทำเลนกับโอเมนด้วยโอเมนแยกดันเลย
ข้าคือผู้เชี่ยวชาญด้านการหลอมอาวุธ
เพราะทีมไฟท์เราดีกว่านะได้อยู่นะดูดิต่อทีโคตรเจ็บเลย
Bloodbath.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โป๊กเจ็บมากอุ้ยโอเมนมาเติม
Shut down. Shut down.
อายุหมด
An ally has been defeated.
โอเคได้กลาง ได้บนด้วย
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ไปครับ ถอย อยากได้อะ เห็นได้ไง
ไล่ทุบให้ยับ
หาแล้ว โดนล็อกว่ะ โอเค
Enemy ultimate.
สู่บ้าน
ขอโทษด้วย ลืมว่ะ จริงต้องออกกอดสะท้อนนะ หรือว่ากอดสะท้อนได้ไงเนี่ย ผมพลาดนะครับ ลืมกอดสะท้อน
เคลียร์ creep เลน Dark ที
ไม่มีใครมาเคลียร์บนเลย
ถอยเคลียร์ creep เลน Dark ที
แวนตายไหม
แสงสว่างไม่อาจชนะความมืดได้
โอ้โอเมน โอเมนด้วยแหกนะครับ ไม่มีใครกันอะ เช็คให้พุ่มอะ
อาวุธแต่ละชนิดมีข้อดีและข้อเสีย
An
เขาละ
ต่างกัน
enemy has been defeated.
เดินช้าจัดเลย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
โอ้ยหนืดจัด
Enemy onslaught. Shut down.
โอ้ยไม่ไหววะ หนืดจัดเลยกันซีซีด้วย เดินไม่ได้เลยเมื่อกี้
เมื่อมีค้อนก็จะมีหนทาง
ผมจะเดินไปอีกหน่อยนะ execute แล้วเมื่อกี้ execute ยังไม่ได้กดใช้เลย
ได้เวลาทุบ ข้าคือผู้เชี่ยวชาญด้านการหลอมอาวุธ
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที ระวังพุ่มไม้ด้วย
ตอกตะปูย้ำลง ยังไงล่ะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ระวังตายนะครับ ตายเลย ตายคู่เลย
Enemy ultimate.
น่าจะได้ล่างนะ
อาวุธแต่ละชนิดมีข้อดีและข้อเสียต่างกัน ไล่ทุบให้ยับ
จัดเลย
You have been defeated.
เยอะจัดเลยมาหมดเลย020นะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
แต่ก็ยืนนานอยู่นะเมื่อกี้ เรารวยอยู่ไงดูเงินอันดับหนึ่งฟาร์มอย่างเดียวเลย ไม่ได้ทำอะไรเลย ทำเลนฟาร์มทำเลนฟาร์ม เกมนี้ก็เหงานะครับ
แสงสว่างมิอาจชนะความมืดได้
มาดู วิธีทำเลนแล้วกัน เพราะเกมเขาชนะกันที่ป้อมอยู่แล้ว
ต้องการกำลังเสริม
ขอคิดก่อน
เมื่อมีค้อนก็จะมีหนทาง อยากต่อสู้จนถึงที่สุด
เฮ้ยอลิส ulti ไปแล้ว
โจมตี
ผู้เชี่ยวชาญด้านการ
ติ ulti ไปแล้ว
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ผมเป็นเข้าหลัง
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Enemy double kill.
โอ้โห ไม่ไหวว่ะ0-3แล้ว ทำเลนเหมือนเดิมด้วย มีติดไฟตายปะนึกว่าโดนเผาตาย
ฉันขอ buff นะ ขอบคุณ
มีอาโกนี่ด้วย
ฝากดูแลป้อมด้วย
An enemy has been defeated.
โอเคได้ป้อม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
ดาบ15 นาทีแล้ว
ความโกลาหลคือพลังที่แท้จริง
ระวัง Dark Slayer ให้ที skill ultimate พร้อมแล้ว
โอ้มันก็โดดเฉยเลย
An enemy has been defeated.
ศิลปะการต่อสู้ไม่จำเป็นแค่ท่าธรรมดาก็เพียงพอแล้ว
โจมตี
เป็นไรฮะ
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
ไปทำบนด้วยงั้นนะ
Your team has destroyed a tower.
รวมตัว
ย้ำลงไป
skill ultimate พร้อมแล้ว
Ultimate. Enemy onslaught.
HP เหลือน้อยแล้วกลับ
An
เอาสับเข็มมาเดี๋ยว
บ้านก่อน
ally has been defeated.
อาวุธแต่ละชนิดมีข้อดีและข้อเสียต่าง
โอเคครับได้ป้อมมา
Has destroyed a tower.
ไปทำล่างเดี๋ยว
ข้าคือผู้เชี่ยวชาญด้านการหลอมอาวุธ
กำลังไป
ดีอะอันตี20วิเอง
วิ่งไปกันป้อมก่อน
เดี๋ยวจะได้มีอันตีทีมไฟต่อ เลือดเต็มแล้วกัน
เสร็จข้าละ เมื่อมีค้อนก็จะมีหนทาง
โจมตี
โอเคได้โจ๊ก
Onslaught.
โอ้โหรีเลือดไม่ทัน
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
Enemy double kill. Shut down.
ไปแวนยังไง โอ้คลิปเข้าโปนไอคลิปเข้ากลาง ตี ตีโอเค
Your team has destroyed a tower.
ได้สโลมาแล้ว
An ally has been defeated.
โหทีเดียวเอง โหไม่ตีป้อมแล้วครับ คลิป
ป้อมศัตรูแตกแล้ว
โอเค 3ทาง
super creep จะถูกปล่อยไปยังเลน
Your team has destroyed a tower.
กลาง
เอาตายเลย
Bloodbath. An ally has been defeated.
เลนกลางระวังด้วย
ต้องมากันกลางนะ
รีบไปกันป้อมก่อน
ความโกลาหลคือพลังที่แท้จริง
แตกนะ สวย
รวมตัว Slayer ให้ทีต้องการกำลังเสริม
อาวุธแต่ละชนิดมีข้อดีและข้อเสียต่างกัน Infinite Slayer อย่าต่อสู้จนถึงที่สุด
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
An ally has been defeated. Legendary!
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เฮ้ย โอ้ยมีเกาะเกิด
Enemy bloodbath! Legendary!
ยังไง โอเคชนะครับ โอ้โหเก่งมากเลยเมื่อกี้นี้ก็จะตาย
Victory!
โอเคครับขึ้น Com แล้ว Commander 1ไอ้ Commander 4เหรอมันมีกี่ Com ไหมเนี่ย โอเคครับ Commander V V นี่5แน่เลย D I V แล้วก็3 2 1 Commander 5ครับ1ดาว ดูดีรับ damage เท่าไหร่ แต่ไม่ค่อยได้รับแล้ว teamfight ไม่ค่อยได้เล่นเลย คะแนนน้อยสุดเลย รับ damage เยอะสุดครับ ก็ถือว่า รับ skill เยอะอยู่เหมือนกัน ป้อมก็ดันเยอะ item ก็จะประมาณนี้ครับ รับ damage 150,000มาหลอด130,000โอเคถือว่า มีส่วนร่วมอยู่ช่วยรับ damage ให้ช่วยรับ skill ให้ รอ skill ตัวรอ skill แล้วก็ทำเลนครับแต่ offlane ก็ประมาณนี้แหละไม่ค่อยมีบทบาทหรอก ไม่ค่อยอยากเล่นไงเหงา ปกติเล่น carry ไงแต่แวนกด carry ไปก่อน โอเคครับ งั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับและกดติดตามให้ผมด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันแค่นี้ครับ สวัสดีครับ